ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศี พฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้ เราก็มาพบกันอีกครั้งเราจะมาดูดวงของท่านว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงของเดือนเมษายนซึ่งจะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายจะทำให้ดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงของเดือนเมษายนเรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้การงานของท่านนั้นจะมีความราบรื่นดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทำมาในช่วงนั้นก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในช่วงของสงกรานต์แล้วดวงของท่านนั้นจะหยิบจับอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะคิด ทำการลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในเรื่องของการงานก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของการงาน การงานการเงินก็ถือว่าจะมีมาพร้อมกันงานก็ดีเงินก็มีตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีกว่าในช่วงก่อนในช่วงที่ผ่านมานั้นถือว่าดวงชะตาของท่านยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลุ่ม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 ดอนดอนบางทีก็ ทำได้บางทีก็ทำไม่ได้ในเรื่องของการงานบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนเมษายนเรียกว่าท่านล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอดในช่วงต่อไปนี้ชาวราศี พฤษภนั้นก็จะมีโอกาสที่ดีจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือจะเป็นงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีความสามารถทำได้ดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าท่านจะไม่ลำบากอีกต่อไปสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่เลวร้ายก็จะอยู่ในเดือนที่แล้วและจะไม่ติดตามเรามาอีกเพราะว่าในช่วงต่อไปนี้ล้วนแต่มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่านท่านเคยทำบุญสุนทานอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะได้มาดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้นมีแต่สิ่งดีๆหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นโชคเป็นลาภเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าในเรื่องของ การงานนั้นท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงท่านจะไปติดต่ออะไรในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านก็จะได้งานทำที่ดีบางคนนั้นออกไปนอกพื้นที่ไปต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังดีท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่จะได้เป็นเงินเป็นทองเข้ามาจุนเจือครอบครัวของท่านบางท่านนั้นไปทำงานแทนเจ้านายก็มีบางคนนั้นก็ถือโอกาสไปประชาสัมพันธ์หรือว่าไป ต่างถิ่นต่างแดนแทนกับเจ้านายเจ้านายใช้ไปก็มีในช่วงนี้ถือว่าท่านไปทำแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวท่านท่านจะได้ประสบการณ์ต่างๆในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถ้าหากว่าท่านกลับมาจากต่างถิ่นต่างแดนท่านก็สามารถมาบูรณะและก็มาทำให้ตัวของท่านนั้นมีความสุขมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้นจะมีโอกาสดีๆในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้การงานของท่านดีการเงินก็ดีมีเงินตามมาอีกด้วยในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้ย่อมจะเกิดผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นให้ท่านรีบลงทุนได้เลยถ้าหากว่าท่านชอบในด้านของการค้าขายท่านจะขายดิบขายดีในช่วงนี้จะมีคนมาให้กำลังใจและมีคนมาติดต่อช่วยเหลือในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะไม่มีการบกพร่องท่านจิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นรวมถึงถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับตามห้างร้านหรือว่าตามบริษัทอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภเจ้านายรักและเจ้านายเอ็นดูท่านท่านจะหยิบจับอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศี พฤษภในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีแต่ความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องของโชคลาภก็ดีในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะได้โชคได้ลาภถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงของเดือนเมษายนนั้นก็ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดแล้วดวงท่านจะดีท่านจะหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านจะพูดอะไรก็มีคนคอยนับหน้าถือตาช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นถือว่าโอกาสทองและโอกาสดีๆเข้ามาเกยกับตัวของท่าน ในเรื่องของโชคลาภก็รับรองว่าท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาท่านถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันทำงานก็เปรียบเสมือนว่าท่านก็มีโชคมีลาภเพราะว่างานที่ท่านทำจะทำให้ตัวของท่านนั้นดีและมีชื่อเสียงมีเงินมีทองไหลมาเทมาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยเรามาดูกันก่อนว่าในช่วงของเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของสุขภาพของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่านดีภูมิแพ้หรือว่าภูมิต้านทานก็มีความแข็งแกร่งทำอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรกับใครเขาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั่นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้นับว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเอาอกเอาใจดีพูดจาอะไรก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันจึงทำให้ครอบครัวของเขานั้นมีความสุขมีความเจริญอย่างมากมายในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านใด ที่ยังเป็นโสดยังไม่มีเนื้อคู่หรือว่ายังไม่มีคู่พูดกันตรงๆต่อจากนี้ไปในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้ท่านจะเจอเจอเนื้อคู่อันนี้จะเป็นเนื้อคู่ที่ดีสำหรับท่านท่านคบกันก็อาจจะมีการได้อยู่ร่วมกันอีกต่อไปในช่วงของวันข้างหน้าเรียกว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้นมาอยู่ในช่วงที่ดีในช่วงนี้แต่สิ่งท่านต้องระวังก็มีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนติดต่อกับเดือนพฤษภาอันนี้ก็ขอให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจาหรือการเจรจาอะไรต่างๆในช่วงนี้อาจจะมีการผิดพลาดได้หรือเราไปติดต่ออะไรในช่วงนี้อาจจะไม่ได้พบกับความสำเร็จอาจจะมีการผิดพลาดได้ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้บางครั้งบางคราวเราไปสมัครอะไรไว้ก็จะยังไม่ได้หรืออาจจะยังไม่มีใครมาเรียกตัวเราแต่ต่อไปถ้าหากว่าเรารอไปอีกสักนิดเราก็จะมีงานทำที่ดีงานที่เราไปสมัครไว้ก็จะมีโอกาสได้เกิดขึ้นกับตัวของเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้หรือไปทางไหนในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของเทศกาลอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้เราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก็มีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังและสิ่งดีๆก็มีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี